กับผมนายกิตติชัย เอ่งฉ้วน กรรมาธิการ ขอสงวนความเห็น ในมาตรา ยี่สิบ งบประมาณของกระทรวงมหาดไทย หรืองบอุดหนุนเฉพาะกิจขององค์การบริหารส่วนตำบล ที่ถูกปรับลดไปทั้งหมด สามร้อยสามสิบหก โครงการ เป็นจำนวนเงินงบประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ล้าน แปดแสนห้าหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ด้วยเหตุผล ดังต่อไปนี้ครับ เพราะเนื่องจากองค์การบริหารส่วนตำบล เป็นหน่วยงานที่มีความใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชน รับรู้ปัญหาความต้องการ ในการที่จะนำงบประมาณไปแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ในปีนี้งบประมาณขององค์การบริหารส่วนตำบลถูกปรับลดไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านกว่าบาท มากที่สุดในบรรดาหน่วยงาน ทุกหน่วยงานที่ถูกปรับลดในปีงบประมาณนี้ ถามว่างบก้อนนี้ถูกนำไปไหน ผมมาดูในเล่มสีฟ้า ซึ่งเป็นเล่มที่สี่ของรายงานของคณะกรรมาธิการที่มีรายการเพิ่มและเปลี่ยนแปลง มีอยู่ทั้งหมด เก้า หน่วยงานที่ได้รับงบประมาณจากการปรับลด และหน่วยงานที่ได้รับงบประมาณเพิ่ม จากการที่กรรมาธิการในปรับลด มากที่สุดก็คือการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย แต่บัดนี้งบประมาณของคนต่างจังหวัดของท้องถิ่นระดับรากหญ้า ถูกตัดจากชนบทมาเพิ่มให้กับคนกรุงเทพได้ใช้ โครงการที่ถูกปรับลด ส่วนใหญ่ เป็นโครงการ ถนนคอนกรีต เสาไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ และก็เครื่องผลิตน้ำดื่ม ในประการที่สอง โครงการที่ถูกปรับลดสิ่งที่เห็นชัดก็คือ อนุกรรมาธิการโดยความเห็นชอบของกรรมาธิการ ก็มีมติเห็นชอบให้ปรับลด เป็นโครงการตามบัญชีนวัตกรรมไทย บัญชีนวัตกรรมไทยเหล่านี้ได้ถูกกำหนดสเปคและก็ราคา โดยส่วนกลาง แล้วก็แจ้งเวียนไปยังหน่วยงานราชการทั่วประเทศ ซึ่งนั่นหมายถึงว่าอบต.เทศบาล อบจ.องค์กรท้องถิ่นทั้งหมดด้วย ถ้าองค์กรท้องถิ่นไหนหรือหน่วยงานไหน อยากที่จะสร้างหรืออยากที่จะทำ ก็สามารถใช้สเปคใช้ราคาของบัญชีนวัตกรรมไทย มาของบประมาณได้ หรือตั้งงบประมาณของตัวเองก็ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อองค์กรท้องถิ่นในระดับอบต.ซึ่งเขาก็ไม่ได้มีช่างหรือว่าไม่มีผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องระบบไฟฟ้าเช่นไฟฟ้าโซลาร์เซลล์อย่างเงี้ยเขาก็ใช้บัญชีนวัตกรรมในการเสนองบประมาณมา แต่เมื่อมาถึงในชั้นนี้กรรมาธิการบอกว่า มันแพง ผมก็ตั้งคำถามว่ารายการสินค้าเขาไม่ได้กำหนดเองนะครับสำนักงบประมาณกับสำนักนวัตกรรมแห่งชาติเป็นคนกำหนด เพราะฉะนั้นถ้าเห็นว่าโครงการเหล่านี้มันไม่ถูกต้องมันแพง มันล็อกสเปคก็ต้องคุยกับสำนักงบประมาณคุยกับสำนักนวัตกรรมแห่งชาติว่าคุณลดสเปคลงได้ไหมลดราคาลงได้ไหมหรืออย่างไร แต่อย่างนี้เท่ากับว่าอบต.ถูกหลอกถูกหลอกให้ตั้งงบประมาณมาแล้วมาถึงในชั้นกรรมาธิการก็ถูกปรับลดถูกตัด ด้วยข้อหาว่า ล็อกสเปคของแพงถามว่าอบต.เขาผิดอะไร ในประการที่สามนะครับในการปรับลดครั้งนี้ผมยังมีความเห็นว่ายังไม่ได้มาตรฐานยังไม่มีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนในการปรับลดเพราะว่าเมื่อโฟกัสลงไปในโครงการที่ถูกปรับลดบางโครงการ เป็นโครงการลักษณะเดียวกันสเปคเดียวกันบัญชีนวัตกรรมเดียวกัน ถูกปรับลด แต่บางโครงการไม่ถูกปรับลดแล้วตกลงมาตรฐานมันอยู่ตรงไหนบางพื้นที่บางจังหวัดบางเขตเลือกตั้งไม่ถูกปรับลดเลยแต่บางจังหวัด ถูกปรับลดถึงร้อยกว่าล้านก็มีนะครับหกสิบล้านเจ็ดสิบล้านหรือแม้แต่ถนนคอนกรีตนะครับซึ่งเป็นถนนที่อบต.เขาส่งเข้ามาซึ่งใช้ราคากลางเป็นตัวกำหนดก็ถูกปรับลดผมยกตัวอย่างจังหวัดร้อยเอ็ดถูกปรับลดไปถึงสิบสามโครงการงบประมาณถึงประมาณหกสิบล้านบาทบางจังหวัดไม่ถูกปรับลดเลยแม้แต่โครงการเดียวแม้แต่บาทเดียว เพราะฉะนั้นด้วยความ ที่ไม่มีมาตรฐานหรือไม่มีหลักเกณฑ์ตรงนี้ผมจึงขอสงวนความเห็นไม่ควรปรับลดงบประมาณเงินอุดหนุนเฉพาะกิจขององค์การบริหารส่วนตำบล ในหมวดยุทธศาสตร์ส่งเสริมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในส่วนของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยครับขอบคุณมากครับ